เริ่มแล้ว
เอาเริ่มแล้ว
มาดิ
ก็วันนี้เป็นวันที่ห้ากุมภา เวลาบ่ายสองที่สวิตคงเป็น สองทุ่มที่ประเทศไทย แชมป์กับบุ๊กก็เลยมี plan จะทำวิดีโอลิงก์ สำหรับไบเนีย เพราะตอนนี้หิมะกำลังตกสวยมาก เราลองไปดูบรรยากาศข้างๆกัน
โอเคอ่ะเราจะลองดูบรรยากาศรอบๆกัน
หิมะกำลังตกโอ้
ขณะนี้เป็นเวลา
น่าถ่าย เอ็มวีมาก
ตอนนี้กี่โมงนะ
สองทุ่มที่ไทย
ไม่ใช่เอาเวลาที่นี่ดิ
บ่ายสอง
เอออยากให้ดูรอบๆดูรอบๆนี่นี่มหาลัยนี่มหาลัย
สุดยอดหิมะตก
ตอนนี้เมืองที่นี่ทั้งเมืองกลายเป็นสีขาวแล้ว
เมืองแห่งหิมะ
เมื่อเช้ายังฝนตกอยู่เลยเนี่ย วันนี้วันนี้ตอนนี้กลายเป็นหิมะละ นี่ดูต้นไม้หน่อยเรามายืนหลบลมกันใต้ต้นไม้นี้
ไม่มีใบ
ไม่มีใบปัญญาอ่อนมาก
มา
อ่ะมามา
เปลี่ยนคนเปลี่ยนคนตรึด
ต่อต่อต่อ
สวัสดีบรูค
สวัสดี
เป็นยังไงบ้างอากาศหนาวอ่ะ
หนาวหนาวมากเลยไม่มีถุงมือ ก็คิดถึงทุกคน คิดถึงป๊าป๊ามาม่าคิดถึง บิวเบลคิดถึงเพื่อนๆทุกคน ถ้าเป็นไปได้นะวันนี้ ขอให้ ถูกยูโรมิเลียน เมื่อเช้านี้วางแผนไว้แบบดิบดีมากเลยว่าเนี่ยตื่นมาจะต้องไปซื้อยูโรมิเลียนก่อนเลย
ก็
เผื่อว่าถ้าเกิดถูก สองพัน ฟรังก์ขึ้นไปนะบุ๊กกับแชมป์จะซื้อ
จะบิน
จะซื้อตั๋วเครื่องบินเย็นนี้เลยบินเดี๋ยวนี้เลยพอลงถึงเครื่องที่ไทยปุ๊บก็ไปบายเนียเลย
อ๋อ นี่นะครับสภาพคนฮอตมาสามอาทิตย์ได้เบอร์สาวมาเจ็ดคนแล้ว
ถ้า ถ้า ได้เบอร์
อ๋อ
ก็ ไม่มีอะไรหรอกถ้าสมมติว่าปาฏิหาริย์มีจริงเราคงได้เจอกันวันนี้นะ แต่ถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแต่ถ้าเกิดเราไม่เจอกันก็ไม่ได้หมายความว่าเราไม่คิดถึง เรายังคิดถึงเรายังอยู่ดีอยู่นี่ถ่ายความเป็นอยู่ไม่ดู ก็ จริงๆตั้งใจมากถ้าตามที่พูดอะถ้าสมมติถูกยูโรมิเลียนปุ๊บบินเลย
เราเรา
เราคงได้เจอกันวันที่หก
เราไม่ซื้อตั๋วแล้วถ้าถูกยูโรมิลเลียนเราซื้อเครื่องบินแล้วบินไปลงที่
โอ้ยถ้าเกิดถูกร้อยห้าสิบล้านนะไม่ต้องคิดเลยนี่เครื่องบินส่วนตัว ซื้อหนึ่งที ทำเหมือนทำเหมือนทิชชู่ก็ได้ซื้อปุ๊บใช้หนึ่งทีปืดปืดปืดแล้วโยนทิ้งบินกลับไทยอย่างเดียวที่เหลือขายทิ้ง ก็อ่ะมาลองดูแชมป์พูดอะไร
ก็
โอเคอยากให้ดูดูอะไร
คิดถึงยี่สิบเจ็ด
โอ้ยโอ้ยกูต้องบ้าตามด้วยไหมเนี่ย กูต้องบ้าตามด้วยไหมเนี่ยไอ้กูวิ่งแล้ว อ่ะเร็วเร็ว
คิดถึงทุกคนครับ
ไหนคิดพูดถึงพ่อแม่พี่น้องหน่อย
โอ้คิดถึงป้าป้ามาม่าคิดถึงน้องคิดถึงญาติคิดถึงเพื่อนคิดถึงทุกคนเลย
เออ
และคนที่กำลังมองคลิปนี้อยู่
อืม
นั่นแหละคิดถึงสุดๆเลย
คิดถึงประเทศไทยไหม
ไม่ค่อย
อ๋อ
คิดถึงคนที่ประเทศไทยมากกว่า
อ๋อ คมมากคมมากคมมาก
นี่ดูบรรยากาศนี่ เดี๋ยวจะเก็บไว้ถ่าย เอ็ม วี
โอเคอ่า
เดี๋ยวรอติดตาม เอ็ม วี ของแชมป์ต่อไป
ได้ได้ได้โอเค
นะ
ก็อ่ะทิ้งท้ายหน่อยทิ้งท้ายหน่อย
ก็ อะไรวะ สุดท้าย
ทิ้งท้าย
ก็ชีวิตมันมีสองด้านนะครับ มีดีก็ต้องมีร้าย เหมือนกับหิมะ
อืมคือไงตอนตกก็ขาวละลายปุ๊บดำเหรอ
ใช่
โอเคโอเค
โอเค
โอเคอ่ะ
bye bye ครับ เดี๋ยวต้องไปทำหุ่นต่อแล้ววันจันทร์ มีคนมาสัมภาษณ์ นี่
โอเค ก็ bye bye เหมือนกันเดี๋ยวก็ต้องไปแล้วไปทำงานต่อแล้วเดี๋ยวเราจะทิ้งท้ายกันด้วยภาพบรรยากาศรอบๆอีกทีแล้วกันเราจะเดินไปด้วยกันจนกระทั่งเข้าตัวตึกป่ะ
ยังไงดีวะ
ไม่รู้อ่ะแนะนำหน่อยนี่อยู่ตรงไหน
นี่คือมหาลัยของเรานะครับ
อ่า
H E I G V D
อ่า เราอยู่ที่ชั้นไหนเนี่ยเราอยู่ชั้นไหนของตึกนี้เนี่ย
เป็นมหาลัย เอ่อชั้น C ครับ
โอเคมัน
อันนี้เป็นมหาลัยประมาณหัวหมากที่ เอ แบค นะครับ เพราะว่ามันมีแค่
อ่า
engineer ครับ ส่วนเด็ก บี บี เอ อะไรเงี้ยอยู่อีกที่หนึ่ง
อ่าคล้ายๆของบ้านเราเลยเนาะ
เขาบอกว่าอีกมหาลัยหนึ่งสาวๆน่ารักมาก
โอเคสักวันเราต้องไปเยี่ยมกันนะ
ใช่ใช่ใช่
โอเค นี่เรากำลังจะเข้าไปในตัวตึกละ
เฮ้ยรู้แล้ว
อะไรรู้อะไร
ลองหาโทรหาใคร
ได้ละไปเข้าไปโทรข้างในนั่นกูเริ่มหนาวมือแล้ว
เฮ้ยมันต้องโทรข้างนอกเดี๋ยวมันถึงจะได้ feel
ไปยืนข้างในก่อนแล้วมึงโทรติดแล้วมึงค่อยเดินออกมา
โอเค
เรากำลังจะเข้าไปในร่มแล้ว
ขีดไหมคนนี้
เฮ้ยค่อยอุ่นขึ้นหน่อย เอาตรงไหน
Stop
stop เลยเหรอ
เดี๋ยวค่อยขึ้นคลิปใหม่
โอเคโอเคเดี๋ยวเราเริ่มคลิปใหม่